สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์ วันหยุดที่มีแสงแดดออก ก็ได้ออกจากบ้าน ออกจากบ้านแล้วไปไสต่อ อยู่บ้านนอกคอกนาตามเขตชนบทกะเข้าป่า ไปทำภารกิจหรือว่าไปเฮ็ดกิจกรรมในป่ากัน มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศป่า ป่าสวีเดน ส่วนมากก็จะเป็นป่าสนซะส่วนใหญ่ เป็นสินค้าส่งออกของประเทศสวีเดนก็ว่าได้ มื้อนี้จะพามาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของป่า ป่าสวีเดนก็ส่วนมากก็จะเป็นป่าที่แบบว่าเป็นสวนสัตว์ไปในโตก็ว่าได้เนาะ เป็นป่าที่ เป็นหยังคือว่าอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ สังเกตได้ง่ายๆ ก็คือ ต้องมีหม่องนี้แหละ ต้องมีตรงนี้เลย ถ้าเข้าไปในป่าปุ๊บ ถ้าเห็นสิ่งนี้หรือว่าจำพวกนี้ ก็คือแถบนั้นก็คือยังมีความอุดมสมบูรณ์ นี่เจอแล้ว นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของป่า มันคืออะไรเอ่ย มันคืออะไร เป็นก้อนๆ เล็กๆ สีดำๆ จะเห็นเป็นหย่อมๆ หรือว่าจะเห็นในเขตที่ว่าป่าที่เข้าไปลึกจักหน่อยจะเห็นลักษณะสิ่งของแบบนี้เยอะ เยอะมากๆ เลย เป็นจุดๆ ก็ว่าได้ นี่คือที่ไปและที่มา จะเห็นสัตว์จำพวกกวาง จะมีหลายรุ่นหลายแบบ จะเป็นทั้งมีแบบมีเขาและไม่มีเขา มีทั้งมูสแล้วก็กวางที่ตัวน้อยๆ หรือเป็นแบบคือจั่งเขาหากินแบบครอบครัวอิหยังประมาณเนี่ย ตามป่าหรือว่าตามเขตบริเวณที่เป็นป่าเนาะ ที่เป็นป่าหมายถึงว่าถนนที่เข้าไปในเขตป่า จะเต็มไปด้วยสัตว์จำพวกนี้หลายหลายอีหลี หลายจนแบบว่าเป็นอุปสรรคในการจราจรยามมื้อเช้าบนท้องถนนที่เป็นถนนหลัก หรือว่าถนนหลวงที่รถแล่นไวๆ ระดับ 100 ขึ้นไปจั่งซี้ จะเห็นซากของน้องกวางเนี่ยอยู่ตามถนนเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นอุปสรรคในการ เขาเอิ้นหยังล่ะ จราจร เฮ็ดให้รถติดขัด เพราะว่ามีอุบัติเหตุบนท้องถนนอิหยังประมาณเนี่ย เป็นช่วงหากินของเขาก็คือเป็นช่วงเช้า แล้วก็เป็นช่วงแลง จะเห็นซากของน้องอยู่บนตามท้องถนนนี่เยอะ เยอะมากๆ นี่คือความอุดมสมบูรณ์อีกอย่างหนึ่งของประเทศสวีเดน ก็คือเข้าไปในป่าจะเห็นสัตว์จำพวกนี้เยอะ เยอะมากๆ ประมาณว่า เขาเอิ้นหยังนะ เข้าไปในสวนสัตว์ สวนสัตว์เปิดเนาะ ประมาณว่าสวนสัตว์เปิดก็คือมีสัตว์รุ่นประมาณเนี้ยอยู่ในป่าแบบให้เห็นแบบ ได้ง่าย บ่ต้องเข้าไปในป่าลึกมากนักอิหยังจั่งซี้ โดยที่เฮาก็คิดว่าต้องมีสัตว์ใหญ่ที่เป็นอันตรายกับเฮานะ ก็คือเห็นในบริเวณเนี่ย ก็คือว่าถือว่าอุดมสมบูรณ์แล้วของป่าสวีเดน